ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มาถึงช่วงแรกของรายการครับ ผมได้อยู่กับ พระครูสุนทรเจตยารักษ์นะฮะเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยคำกราบนมัสการครับ
เจริญพร
หลวงพ่อครับจะ รบกวนสอบถามเกี่ยวกับประวัติวัดแห่งนี้ครับว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างนะฮะ
ประวัติวัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้ ซึ่งเป็นประวัติที่มีความยาวนานมาก ปัจจุบันนี้วัดพระธาตุดอยคำอายุได้ 1,328 ปี
อืมฮะ
เริ่มสร้างพระธาตุพระเจดีย์ ขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1230 นะในยุคของพระนางเจ้าจามเทวี
อืมครับ
ซึ่งเป็นกษัตรีแห่งเมืองลำพูนในยุคนั้น
ครับ
ได้ขึ้นมาสร้าง
อืม
โดยให้ลูกทั้งสองเนี่ย ก็คือ เจ้าอนันตยศเจ้ามหันตยศ
ครับ
ซึ่งเป็นโอรสแฝด ให้มาสร้างที่นี่
ครับ
เพราะฉะนั้นวัดพระธาตุดอยคำ ถ้านับอายุแล้วก็จะอ่อนกว่าลำพูนไปนิดหนึ่ง
อืม
ลำพูนตอนนี้ 1,400 กว่าปี
ครับ สถานที่สำคัญบนนี้นะครับหลวงพ่อมี อะไรบ้างที่ประชาชนเขาขึ้นมากราบไหว้สักการะ
ประการแรกก็คือเจดีย์เนาะ
ครับ
เจดีย์นี่บรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า
อืมครับ
ซึ่งในประวัติบันทึกไว้ว่า พระพุทธเจ้าน่ะได้ประทาน พระเกศาธาตุคือเส้นผมของท่านเนี่ย ให้ กับยักษ์ทั้งสามตน
ครับ
ก็คือองค์ปู่แสะ และองค์แม่ยาแสะ และองค์ปู่วาสุเทพฤาษี
ครับ อืม
เมื่อพระองค์ประทานพระเกศาให้แล้วก็ทรงสั่งว่า ให้นำบรรจุไว้ที่ภูเขาแห่งนี้ที่ดอยแห่งนี้ ต่อไปอนาคตที่นี่ก็จะเป็นที่กราบไหว้ของคนทั้งหลาย ยักษ์ปู่แสะยะแสะ
อืม
และวาสุเทพฤาษี ก็ เอาเจดีย์บรรจุ โดยครั้งแรกก็สร้างเป็นสถูปเล็กๆขึ้น
ครับ
กลางภูเขา
อืมครับ
ที่เรียกว่าดอยคำแห่งนี้
อ๋อ
จนกระทั่ง พระนางจามเทวีมาสร้างเจดีย์ใหญ่ครอบไว้
อ๋อครับ
ตามนี้นะฮะ
ครับและนอกจากที่ เจดีย์นะฮะหลวงพ่อ
นอกจากเจดีย์ก็มีพระประธานในวิหารในโบสถ์
ครับ
ในวิหาร ของเราของวัดพระธาตุดอยคำนี้จะสร้างหยัดหลังกว่าเจดีย์มาก อายุประมาณ700 กว่าปี
ครับ
คงจะเป็นยุคของเจ้าเมืองเชียงใหม่ มาสร้าง
อืม
แล้วก็ ในวิหารปัจจุบันนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานของ พระรอดหลวง
ครับ
พระรอดหลวงนี่เราค้นพบในเจดีย์ เมื่อปีพ.ศ.
อืม
2509 ได้มีคนร้ายมาลักลอบขุดเจาะเจดีย์
ครับ
และได้พระรอดหลวงนี้ออกมา ก็คือเป็นพระรอดหลวงที่สร้างด้วย หินโบราณ ก็เรียกว่าหินทราย
ครับ
ซึ่งมีความหนักมากขนาด4 คนยกไม่ค่อยไหว
อืม
มัน ก็เลยเชิญเอาประดิษฐานไว้ในวิหาร ให้คนได้กราบไหว้
อืม
นะ
ครับ แล้วก็ มีเห็นว่า ประชาชนที่ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาสักการะพระเจ้าทันใจ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงครับพระเจ้าทันใจ
พระเจ้าทันใจนี่ ตามประวัติเห็นเขาบันทึกไว้ว่า สร้างในยุคของเจ้าเมืองเชียงใหม่คือพระเจ้ากือนา
ครับ ครับ
ในยุคบั้นปลายของพระเจ้ากือนา
ครับ
ได้มาสร้างเอาไว้
อืม
เมื่อ อายุตอนนี้ได้503 ปี
ครับ
สร้างด้วยปูน ปัจจุบันก็ปิดทอง
อืม
สร้างไว้แล้วก็สร้างวิหารเล็กครอบไว้
ครับ
ซึ่งคนโบราณนั้น ความจริงประวัติของพระเจ้าทันใจนั้น คนโบราณ ที่เป็นคนเมืองคนภาคเหนือ
ครับ
ถ้าแบ่งจังหวัดก็7 จังหวัดภาคเหนือ
ครับ
เป็นคนที่เริ่มสร้างขึ้นมาก่อน
อืมอืม
วัดเราจะเห็นว่าวัดโบราณทุกที่ในจังหวัดต่างๆของภาคเหนือจะมีหลวงพ่อพระเจ้าทันใจประดิษฐานอยู่ทั้งนั้น
ครับ
ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพก็มีพระสิงห์เจดีย์หลวง
ครับ
ก็มีหมด วัดพระธาตุดอยคำของเราก็มี
อืม อืม
เพราะฉะนั้น ความว่าทันใจนั้นเขาสร้างวันเดียว
ครับ
สร้างวันเดียว ก็คือ พอเริ่ม6 โมงเช้า ช่างก็เริ่มปั้นพระเลย
อืมครับ
6 โมงเย็นก็ให้เสร็จ
ครับ
6 โมงเย็นให้เสร็จ แล้วเวลา1 ทุ่มก็เริ่มทำพิธี
ครับ
เริ่มพิธีเชิญญาณปลุกเสกนั่งสมาธิ
ครับ
พอถึงตี 5ก็กวนเข้าทิพย์ถวาย
ครับ
6 โมงเช้าก็เสร็จพิธี อันนี้แหละเขาเรียกเลยว่าทันใจ
อืม พอทำเสร็จภายในวันเดียวกัน
ภายในวันเดียวก็เรียกวันถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็1
ครับ
วัน 1 คืน
ครับ
ก็คือวันเดียวนั่นแหละ
อื
นี่จึงเรียกว่าทันใจ
ม อ๋อ ก็เห็นมีประชาชนขึ้นมากราบสักการะขอพรเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่เขาก็ มาขอเรื่องอะไรกันนะหลวงพ่อ
การมาขอพรท่าน เบื้องแรกนั้น มีผู้สื่อข่าวหลายๆสำนักมาสอบถาม ว่าทำไมท่านถึงชอบดอกมะลิ
ครับ
ทำไมรู้ได้ยังไงว่าท่านชอบ แต่นี่เรา พูดในฐานะที่ เป็นเจ้าอาวาสนะฮะ
ครับ
เราก็มีการนั่งสมาธิ
ครับ
สวด กรรมฐานทุกคืน ในคืนหนึ่งเนี่ย ท่านเข้ามานิมิต บอกว่าต่อไปนี้ เราจะออกมาช่วยมนุษย์ทั้งหลาย
ครับ
ช่วยคนทั้งหลาย ช่วยเวไนยสัตว์ทั้งหลายที่เขามีความทุกข์
ครับ
ขอให้ท่านบอกเขาเถิด ให้มาขอพรจากเรา
ครับ อืม
ถ้าเขาสำเร็จแล้วเราไม่ขออะไร เราขอแค่ดอกมะลิเท่านั้น
อืม
ดอกมะลิก็คือทำเป็นพวง
ครับ
ให้เรา ก็50 พวง
50 พวง
อย่างน้อย50 พวง
50 พวงขึ้นไป
50 พวงขึ้นไปนี่นะ
ครับ อืม
ก็เลย หลวงพ่อ ก็เลย ลองทดลองบอกญาติโยมดู
ครับ
โยมเข้ามาไหว้หน่อยที่ ถ้าจะขอพรอะไรท่านน่ะ บอกท่าน ให้ช่วยให้มีความสำเร็จถ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิบอกท่านแค่นี้
ครับ
โยมก็ทำตามปรากฏว่า3 วันถือดอกมะลิเข้ามาเนี่ย
อืม
เราก็บอกคนต่อไปอีก
ครับ
ก็ได้เหมือนกันอีกเนี่ย
สมชื่อเลย
สมชื่อเลย
เป็นพระเจ้าทันใจ
ทันใจ
ครับอืม
ดังนั้นมาก็คนที่สำเร็จเขาก็บอกต่อๆกัน
ครับ
เขาบอกต่อๆกัน
อืมและในที่ รอบๆวิหาร เห็นมี สถานที่สำคัญหลายที่เหมือนกันนะหลวงพ่อ ยกตัวอย่างเช่น มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย
ใช่
แล้วก็มี รูปปั้นของ ที่เป็น
ที่เป็นวาสุเทพฤาษี
ครับ
ที่เป็นรูปปั้นขององค์พ่อปู่
ครับ
พ่อปู่แสะแม่ยาแสะ
ครับที่หลวงพ่อได้กล่าวไปเมื่อกี้ครับ
อ งค์พ่อคุณหลวงวิลังคะ
ครับ
พ่อคุณหลวงวิลังคะนี่ก็เป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ในยุคของพระนางจามเทวี
อืมครับ
เป็นหัวหน้าเผ่าลัว
ครับ
เมืองเชียงใหม่ตอนนั้น ก็คือเรียกว่าละมิงนคร
ครับ
มีขุนหลวงวิลังคะเป็นผู้นำแต่ว่าพระนางจามนี่เป็นกษัตริย์ของเมืองลำพูน
ครับ
แต่ พ่อขุนหลวงวิลังคะเนี่ยไปหลงรักพระนาง
ครับ
ไปหลงรักพระนางเนี่ยตำนานเขาประวัติเขาเขียนอย่างนี้
อ๋อฮะฮะ
แต่พระนางนี่ไม่ชอบ
ครับ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะรู้ว่าพ่อขุนหลวงวิลังคะนี้มีฤทธิ์มาก
ครับ ครับ
สามารถพุ่งหอก ปัจจุบัน ความโบราณเขาเรียกภาษาเหนือเรียกว่าสะเน่า สะเน่าก็คือหอกนะ
ครับ
ปัจจุบันคงจะเป็นแหลนนะเหมือนกีฬาพุ่งแหลน
อืม ฮะฮะ
นั่นนะพุ่งไปได้ไกล
อืม
สามารถพุ่งไปได้เป็นหลายกิโล
ครับ อืม
เนี่ยนะอันนี้เป็นตำนาน
เป็นตำนานนะ
ได้
อืมครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับ เราก็ได้รับทราบข้อมูลของวัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้นะฮะรวมถึง สิ่งสำคัญรอบๆแต่ช่วงหน้าครับ เราจะกลับมาขอธรรมะดีๆจากหลวงพ่อเพื่อให้เราไปนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันช่วงนี้พักสักครู่ครับ